บางทีทุกข์มากๆเราอาจจะจับแง่มุมหนึ่งของอนัตตาแล้ว มันคลายจากทุกข์นั้นก็ได้ และเรื่องอนัตตาเนี่ย ก็ใช้ได้ทั้งในแง่มุมของการพิจารณาเรื่องราวต่างๆทั้งโลก แล้วก็ใช้ในส่วนของการปฏิบัติ ก็ได้จำเป็นที่สุดแหละนะเพราะเป็นแก่นของพระพุทธศาสนาเรื่องอนัตตา อนัตตาเนี่ยใน คำสอนเนี่ย ท่านก็จะแจกแจงไว้5ประการ 1เรื่องเกี่ยวกับการบังคับบัญชาไม่ได้ นะสิ่งต่างๆล้วนบังคับบัญชาไม่ได้นะนั่นเอง เนี่ยบางทีใช้ชีวิตไปจะเห็นทำงานอยู่ เหตุปัจจัยแบบนี้ส่งผลแบบนี้เหตุแบบนี้ส่งผลแบบนี้บางทีเราก็อยากจะให้เป็นไปดังใจแต่บางทีมันไม่เป็นไปดังใจเนี่ย ก็เห็นความเป็นอนัตตาว่าสรรพสิ่งบังคับบัญชาไม่ได้เนี่ยมันก็คลายความยึดมั่นกับเรื่องนั้น โยมลอง ดูก็ได้ว่าโยมยึดถือเรื่องอะไรอยู่บางคนเนี่ยยึดถือ ลูกนะบางคนยึดถือ คนรักบางคนยึดถือแฟน บางคนยึดถือ สัตว์เลี้ยงอย่างเงี้ย เรียกไม่มาอย่างเงี้ยโยมนะ เคยเรียกแมวเรียกไม่มามันบังคับบัญชาไม่ได้เนาะเนี่ย มันก็คลายความยึดมั่นถือมั่นหรือว่าเนี่ยเราอยากจะให้คนที่เรารักเป็นไปดังใจ แต่เขาไม่ได้เป็นไปดังใจเขาเป็นไปตามนิสัยใจคอของเขา เนี่ยก็เห็นว่ามันบังคับบัญชาไม่ได้ และมันก็เปลี่ยนแปลงกันไม่ใช่ง่ายๆเพราะทุกคนสร้างเหตุปัจจัยมาแตกต่างกันแล้วมันก็คลายความยึดมั่นถือมั่นออก เนี่ยเนาะเขาเรียกว่าความบังคับบัญชาไม่ได้ สภาพในกายในใจมันก็บังคับบัญชาไม่ได้ หายใจเข้าเดี๋ยวก็ต้องหายใจออกนะ เป็นธรรมดาบางทีหายใจเข้ากั้นลมหายใจแบบเนี้ย จงไม่หายใจดูสุดท้ายมันก็ต้องหายใจออกมาอยู่ดีนะบังคับบัญชาไม่ได้ นะทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัยบังคับบัญชาไม่ได้นั่นเอง บางที นะ อยู่ๆก็เหตุปัจจัยต้องล้มป่วยด้วยอะไรต่างๆเนี่ยมันก็บังคับบัญชาไม่ได้ หรือไม่บางทีสุขภาพไม่ได้อยู่อาจจะ หายก็ได้นะเพราะทุกอย่างก็ล้วนบังคับบัญชาไม่ได้ นะก็จะได้ไม่ คลายนะจะได้คลายความยึดมั่นถือมั่นพิจารณาความเป็นอนัตตา บังคับบัญชาไม่ได้ อย่างนี้ใครสั่งขยับมือใครสั่ง จิตสั่งไม่ใช่เรานะจิตสั่งจิตสั่งเจตสิกเจตนาเจตสิก สั่งปุ๊บรูปขยับ ไม่ใช่เราสั่งไม่ใช่เราสั่ง นะจิตสั่งนะจิตไม่ใช่เรานะจิตไม่ใช่เรานะอย่าไปเอามาเป็นเราเห็นแง่มุมแบบนี้บ่อยๆสั่งให้ปัจจัย ความบังคับบัญชาไม่ได้นะ พอเห็นแง่มุมคำว่าบังคับบัญชาไม่ได้มันสลายความยึด นะมันสลายความยึดถือมันปล่อยได้นะปล่อยได้วางได้ ข้อที่สองเขาเรียกว่าขัดแย้งต่ออัตตาอัตตาคือความเป็นตัวตน อนัตตาคือไม่ใช่ตัวตนเป็นสิ่งที่ขัดแย้งต่ออัตตานั่นเอง ปรากฏการณ์หนึ่งไม่ใช่ตัวตน เป็นแค่ปรากฏการณ์ตามธรรมชาตินั่นเอง ขัดแย้งต่ออัตตาก็เลยเอ๊ะแล้วอัตตามีจริงเหรอ อย่าง แก้วเนี่ยใช่ตัวตนไหมเนี่ยแก้วใช่ตัวตน ไม่ใช่นะ หรือว่าบางทีเรารู้สึกว่าเนี่ยเป็นเราเนี่ยแล้วก็ดูซิ เอามือมาดูมือเหี่ยวๆเนี่ยละเรา นะ หนังเหี่ยวๆเนี่ยละเรา เป็นแค่สิ่งสิ่งหนึ่งเป็นแค่ธรรมชาติหนึ่งเท่านั้นเองนะ เป็นแค่ธรรมชาติหนึ่งเท่านั้นเองไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ตัวตน เป็นแค่ปรากฏการณ์หนึ่งหรือไม่ อาการปวดแบบเนี้ย อาการปวดก็เป็นแค่เวทนาก็เป็นธรรมชาติของเขาเช่นนั้น ไม่ใช่ตัวตนนะไม่ใช่ตัวตนเป็นแค่สิ่งสิ่งหนึ่งเท่านั้นเอง สักแต่ว่าเป็นธาตุตามธรรมชาติเป็นแค่ปรากฏการณ์หนึ่ง นะอารมณ์ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวพอใจไม่พอใจ เดี๋ยวโลภเดี๋ยวโกรธเดี๋ยวหลงเดี๋ยวมีสติปัญญา จิตใจแจ่มใสเป็นแค่ปรากฏการณ์หนึ่งสิ่งสิ่งหนึ่งเท่านั้นเองนะ ที่ไม่ใช่ตัวตนนะจะได้คลายความยึดมั่นถือมั่น แม้กระทั่งปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเรื่องราวต่างๆ ก็เป็นแค่เรื่องราวนะเป็นแค่เรื่องราวเป็นแค่สิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ย พิจารณาความไม่ใช่ตัวตนนะ มันไม่ใช่ตัวตนจริงๆนะตัวตนจริงๆที่จะอยู่ไป ถาวรนะ พิจารณาหาสภาพ ที่มีเจ้าของไม่ได้อันนี้เป็นข้อที่3นี่ข้อนี้อาตมาชอบนะข้อนี้ เขาชอบมาข้อนี้นะเรียกว่า หาเจ้าของไม่ได้ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของธรรมชาติ ของธรรมชาติทั้งหมดนะ สิ่งต่างๆของธรรมชาติทั้งหมด เนาะในโลกในจักรวาลเนี่ยเป็นเหตุปัจจัยธรรมชาติทั้งหมดเลยนะ สิ่งต่างๆก็ล้วนเป็นไปตามเหตุปัจจัยธรรมชาติของธรรมชาติทั้งหมดนะไม่มีของเรานะ ที่บอกเป็นของเราเป็นความรู้สึกฝ่ายเดียวนะที่ปรุงขึ้นมา เรียกจิตปรุงแต่งความมีตัวตนขึ้นมานะเพราะจิตมีตัวตนเนี่ย จิตมีตัวตนสิ่งต่างๆที่จิตรู้สึกก็จะกลายเป็นของตนขึ้นมานะเพราะจิตมีตัวตนนั่นเอง แต่สิ่งต่างๆไม่ได้มีตัว ไม่ได้เป็นตัวตนสิ่งต่างๆเป็นไปตามเหตุปัจจัย ไม่ได้มีใครมาเป็นเจ้าของเพราะสิ่งต่างๆล้วนเป็นธรรมชาตินะเป็นของธรรมชาติทั้งหมด แค่เข้าใจแง่มุมนี้นี่ สลายความยึดมั่นถือมั่นได้หลายเรื่องนะ คลายความยึดมั่นถือมั่นได้หลายเรื่องเลยแล้วก็ปฏิบัติเนี่ยจะจับหลักได้สรรพสิ่งเป็นของธรรมชาติของธรรมชาติ ปรากฏการณ์ทุกอย่างของธรรมชาติทั้งหมดไม่ได้มีอะไรเป็นปรากฏการณ์ของเรา ในความรู้สึกที่ว่าเป็นเราของเรา มาแต่เหตุมาแต่เหตุ จิตปรุงแต่งขึ้นมาเพราะจิตมีตัวตน มาแต่เหตุคือราคะโทสะโมหะอนุสัยอาสวะนั่นเองที่เป็นดันความรู้สึกเป็นเราขึ้นมา มันเป็นความรู้สึกฝ่ายเดียวนะ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่ามือถือเนี่ยตั้งอยู่ในร้าน ร้านในห้างสรรพสินค้า ตรงนั้นไม่ได้มีเป็นของเรานะของร้านของธรรมชาติ แล้ววันหนึ่งเราไปเจอเขาอ๋อ iPhone 15 16นะเครื่องใหม่ซื้อดีกว่าปุ๊บ แต่ตอนแรกไม่ใช่ของเรานะแต่ซื้อมาตอนซื้อมาเสร็จนี่ก็ไม่ใช่ของเรานะแต่ด้านไปก่อความรู้สึกปรุงขึ้นมา ว่าเป็นของเรา เห็นไหม แล้วก็ปรุงขึ้นมาแล้วก็ยึดถือไว้แล้วพอใช้อยู่แล้วมือถือหล่นเพราะว่า ทุกข์เลยนะมีผู้ทุกข์เลยอันนี้ยกตัวอย่าง ซึ่งเขาเป็นของธรรมชาติอยู่แล้วนะ แล้วเรื่องความเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนเนี่ยไม่ใช่ผลของการปฏิบัตินะ เขาเรียกปรมัตถสัจจะเรียกว่าเป็นสัจธรรมความจริงของธรรมชาติ นะเป็นเช่นนั้น ไม่ใช่ผลของการปฏิบัติเรียกว่าเป็นสัจธรรมอยู่นอกเหตุเหนือผล เป็นสภาพศูนย์ว่างหาย เนี่ย สภาพศูนย์ว่างหาย ทุกปรากฏการณ์แป๊บเดียววับหาย นั่งอยู่จะบ่นปวดเมื่อยวับหาย ตอนป่วยนะตอนป่วยแบบนี้นะตอนป่วย ถ้าเราทุกข์อยู่เนี่ยอยากหายอยากหาย แต่อีกไม่นานวับหายแต่ถ้าความรู้สึกตรงนี้ค้างอยู่ จงอยู่จงอยู่ปุ๊บไอความรู้สึกนี้จะผลักดันไปต่อ ไปเกิดต่อแต่สภาพกายใจเขาเป็นธรรมชาติเดียวเลยนะที่ ก่อเพราะมีเหตุและสลายไปหมดเหตุแล้ววับหายนะถ้าใครแล้วสรรพสิ่งในโลกในจักรวาลเป็นสภาพไปหมดแป๊บเดียวเกิดขึ้นมาวับหาย เป็นสภาพศูนย์ว่างหายไป นั่นเอง สุญโญอนัตตากับสุญญตามันเป็นเรื่องเดียวกันมันเป็นเรื่องเดียวกัน ว่างหายไปนั่นเอง โยมบางคนนะ สภาพธรรมหายไปแล้วนะแต่ใจไม่ยอมปล่อยเห็นยังว่ามันเป็นความรู้สึกฝ่ายเดียว อันนี้ความรู้สึกเนี้ย เนี่ยคือปัญหานะ สภาพธรรมต่างๆไม่ใช่ปัญหานะสภาพต่างๆเขาเป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว ตามธรรมชาติเลยเป็นไปตามกฎของธรรมชาติทั้งหมดเป็นกฎที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ แล้วนำกฎนั้นมาบอกบัญญัติแจกแจง ทำให้ง่ายนั่นเอง ยกตัวอย่าง ปัญหาอยู่ที่สภาพยึดถือในใจเนี่ยแหละตรงเนี้ย ที่โยมบางคนส่งอารมณ์มาบอก มันเห็นกายเคลื่อนไหวอยู่แต่ใจมันก็ยังมีความรู้สึกเป็นเราอยู่อันนี้ความรู้สึกเป็นเราที่เป็นเจ้าของตรงเนี้ย มาแต่เหตุนะความรู้สึกตรงนี้เขาเรียกตัวทุกข์อุปทานขันธ์นี่เข้ามาที่อริยสัจ ตัวทุกข์มาแต่เหตุเนี่ยเหตุอยู่ข้างล่างเนี่ยเขาเรียกว่าสมุทัย กิเลสตัณหาอนุสัยอาสวะ เจริญอริยมรรคมีองค์8ดับเหตุ ความเป็นเจ้าของความรู้สึกเป็นเราของเราเนี่ยถูกดันมาแต่เหตุ มาจากกิเลสนั่นเองนะมาจากกิเลสตัณหา อนุสัยอาสวะนั่นเอง ถ้าไม่ชำระสิ่งนี้ไม่มีทางนะที่จะดับเหตุลงนะอุปทานไม่มีทางหมด ก็อยู่ในอริยสัจข้อที่2เรียกว่าสมุทัย อวิชชากิเลสตัณหาอนุสัยอาสวะนั่นเอง เนี่ยพามาเรียนรู้อริยสัจต่อ ข้อสุดท้ายคือ เป็นไปตามเหตุปัจจัย เป็นไปตามเหตุปัจจัย ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะมีเหตุ เกิดขึ้นเพราะมีเหตุ ดับไปเพราะหมดเหตุ แล้วเหตุ และผลที่เกิดเนี่ยที่มาแต่เหตุเนี่ยจะส่งเป็นผล ต่อไปไปเป็นสายของก็เรียกว่ากระแสของเหตุปัจจัย ซึ่งกฎเนี่ยเขาเรียกว่ากฎของอิทัปปัจจยตากฎของธรรมชาตินั่นเอง เป็นไปตามเหตุปัจจัยเกิดขึ้นเพราะมีเหตุดับไปเพราะเป็นเหตุ นะเหตุจะส่งเป็นผลผลจะส่งเป็นเหตุเหตุจะส่งเป็นผลผลจะส่งเป็นเหตุเหตุจะส่งเป็นผลผลส่งเป็นเหตุเนี่ยไหลไปเป็นสายแล้วทุกสิ่งในโลกในจักรวาลเป็นสภาพนี้หมด เป็นสภาพที่ว่างหมดนะเพราะเป็นไปตามเหตุปัจจัยทั้งหมดเลยเสื่อมสลายเกิดเสื่อมเกิดเสื่อมสลายเสื่อมสลาย เดี๋ยวดวงดาวเกิดแล้วก็สลายดวงดาวเกิดสลายดาวเกิดสลาย ทุกสภาพในกายในใจตอนนี้ก็เกิดสลายเสื่อมสลายเกิดเสื่อมสลายเสื่อมสลาย ถ้าใครเห็นแบบนี้ เห็นทั้งธรรมชาติภายนอกแล้วเห็นธรรมชาติภายในทุกสภาพธรรมเกิดแต่เหตุทั้งหมด ความสงบเกิดแต่เหตุเมื่อเข้าใจว่าสรรพสิ่งเกิดแต่เหตุมันจะสลายความยึดมั่นถือมั่น กับผลนั้น เช่นรู้ลมหายใจ ใจสงบสงบสงบนี้เกิดแต่เหตุจากการรู้ลมหายใจ มันจะสลายความยึดถือผลนั้นว่าเราเป็นผู้สงบ ความสงบไม่ใช่ตัวตน เมื่อความสงบไม่ใช่ตัวตนผู้สังเกตความสงบเกิดแต่เหตุเกิดจากสังเกตลมหายใจยาวสั้น ผู้สังเกตไม่ใช่ตัวตน คือถ้าเริ่มแบบนี้ตั้งแต่ต้นทางจะเริ่มบนสัมมาทิฏฐิ อันนี้ก็เป็นแง่มุมของอนัตตา5ประการนะ ลองไปพิจารณาทำได้มันสามารถคลายทุกข์ได้ เรื่องราวต่างๆหนักแค่ไหนลงที่อนัตตาธรรม คลายทุกข์ได้ทั้งหมด